สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมอีกช่องหนึ่งก็คือโจฮักนะสารคามแต่วันนี้นะครับอากาศเช้าๆนี้สบายๆท่านผู้ชมเราก็จะมาทำความรู้จักกันกับสมุนไพรที่เราจะต้องมาแนะนำกันวันนี้สำหรับในรู้ไว้ใช่ว่าตอนที่ 32 นะท่านผู้ชมตอนที่ 32 เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกันกับสมุนไพรที่ เพิ่ม นะครับเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีเป็นสมุนไพรบำรุงเลือด และเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังได้ด้วยนะครับและเป็นสมุนไพรที่ฟิตเปรี้ย แต่เราก็จะมาพูดถึงว่านะครับในสถานการณ์อย่างนี้นะครับก็คือว่าแก้ไข้ ร้อนในกระหายน้ำ ไข้หวัดไข้หวัดแดดไข้หวัดสารพัดไข้หวัดนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรอยู่ในตำรับ ยาเขียวนะครับยาหอมเขียวนะท่านผู้ชมยาเขียวหอมนะครับเราก็จะพูดกัน สมุนไพรที่อยู่ข้างๆกายผมนี่คือนะครับจริงๆแล้วเป็นพื้นเพเดิมก็คือบาซิลนะครับ อุรุกวัยปารากวัย สมุนไพรที่มาเกิดอยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยที่เราได้นำมาปลูกก็คือสันพร้าหอมท่านผู้ชมสมุนไพรสันพร้าหอมเนี่ยกินกับลาบกับก้อยก็ได้นะครับใบเนี่ยมีกลิ่นที่หอม โอ้โหหอมมากแล้วทำเป็นชาชงดื่มก็ได้นะครับแต่ที่นี้เราก็จะมาพูดกันว่า ถ้าเราเป็นหวัดเป็นไข้นะครับเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในกระหายน้ำเนี่ย เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับเพราะว่าเลือดลมเราก็ไหลเวียนไม่ดีเลือดไปเลี้ยงสมองก็ไม่ดี เพราะว่าเราจะใช้สมุนไพรในการบำรุงเลือด บำรุงกำลังนะครับบำรุงร่างกายเนี่ยเพราะว่าเป็นสมุนไพรรสสุขุมนะครับทั้งต้นนี้จะเป็นสมุนไพรรสสุขุม สมุนไพรที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกันเลยสำหรับวันนี้บำรุงเลือดเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีถ้าหากท่านเป็นไข้หวัด นะครับไข้หวัดร้อนในกระหายน้ำไข้หวัดแดดหวัดอากาศก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแม้แต่อยู่ในยุคของโควิดเนี่ยเราก็จะใช้สมุนไพรทางเลือก ที่เราจะต้องมาแนะนำกันวันนี้นะครับเป็นสมุนไพรบำรุงเลือดได้ดีบำรุงหัวใจได้อีกต่างหากบำรุงกำลังได้ดีอีกต่างหากฟิตเปรี้ย สมุนไพรสันพ้าหอม เราก็จะมาทำความรู้จักกันเลยนะท่านผู้ชมสำหรับสมุนไพรสันพร้าหอมเป็นสมุนไพรนะครับที่อยู่ภาคอีสานของเรานี่แหละท่านผู้ชมจังหวัดมหาสารคามนะครับแต่ว่าภาคกลางเขาก็มีปลูกบ้างแต่ว่าทางภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะกินกับลาบกับก้อยนะครับเป็นอะไรที่นิยมมากในทางด้านภาคเหนือนะครับกินกับลาบกับก้อยนี่โอ้ยแซ่บอีหลีสิบอกให้ เพราะว่าเขาเป็นสมุนไพรนะครับในการบำรุงเลือด และก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีท่านผู้ชมเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีโอ้ข้อนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ แต่นะครับหัวข้อที่เราจะมาพูดกันและก็ทำความรู้จักกันเลยว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็คือในยุคของโควิดเนี่ยท่านก็จะเป็นไข้ บ่อยๆนะครับ เป็นสมุนไพรยาหอมเขียวนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะทำเป็นชาชงดื่มก็ได้นะครับหรือจะกินสดๆก็ได้หรือจะเอาไปต้มก็ได้ณวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงการเอาไปต้มดีกว่านะครับการเอาไปต้มนี้เราจะเอาประมาณสักเท่าไหร่เราก็เอาทั้งกิ่งนะครับก็คือเอาทั้งต้นนี่แหละ ทั้งใบในการเอาไปต้มดื่ม เราก็จะใช้ประมาณสัก1กำมือนะครับ1กำมือกะคร่าวๆได้เลยท่านผู้ชม พอเอาประมาณ1กำมือเนี่ยน้ำก็จะประมาณ1ลิตร ต้มเคี่ยวสักประมาณ15นาทีนะครับเคี่ยวให้ได้ ประมาณ 2-3 แก้วนะครับ 2-3 แก้วเนี่ยเราก็จะแบ่งกิน เช้า กลางวันเย็นครั้งละประมาณครึ่งแก้วนะครับเคี่ยวไปพอสักประมาณนะท่านผู้ชมในน้ำเดือดนี่แหละเคี่ยวไปสักพักหนึ่งเราก็จะได้สมุนไพรยาหอมเขียวนะครับ และก็ต้มสดๆนี่แหละครับแต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าเอ้ยคุณโจทำเป็นชาชงดื่มได้ไหมนะครับ จริงๆแล้วทำเป็นชาชงดื่มก็ได้นะครับสำหรับสมุนไพร สันพร้าหอม เป็นสมุนไพรที่ หลายๆคนต้องมีไว้ที่บ้านบ้างเพราะว่าเป็นสมุนไพรในการบำรุงเลือด ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีและเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีบำรุงหัวใจ และเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังอีกต่างหากฟิตเปรี้ยท่านผู้ชม โอ้สุดยอดมากนะครับในการที่นำไปใช้แต่ภาคเหนือนะครับเขาก็จะเอาไปกินกับลาบกับก้อยภาคอีสานก็เช่นกันนะครับ เป็นสมุนไพรที่ ลุงโจสมุนไพรและก็โจฮักนะสารคามเนี่ยท่านผู้ชมเอามาปลูกนานแล้วนะครับเป็นปี2 ปีแล้วท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรที่โอ้นะครับ งามมากเลยนะครับงามมากๆสมุนไพรสันพร้าหอมเนี่ย ถ้าเราจะกินดิบๆได้ไหม ก็มีหลายคนบอกว่ากินได้นะครับ แล้วก็เขากินกับลาบกับก้อยเลย บางคนนะก็เอาไปแปรสภาพเป็นชาชงดื่มได้ด้วยนะครับ เป็นมูลค่าเพิ่มได้ด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นสมุนไพร บำรุงหัวใจได้อย่างดี เลือดก็ไปเลี้ยงสมองนะครับเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดี และทำให้เลือดไหลเวียนหมุนเวียนนะครับได้ดีอาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายก็จะไม่เป็นก็จะไม่มีปัญหาแม้แต่อาการเป็นไข้ นะครับไข้หวัดแดดไข้ฝนก็แล้วแต่นะครับไข้กาฬก็แล้วแต่นะครับสมุนไพร สันพร้าหอมซึ่งเป็นสมุนไพรยาเขียวหอมนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถที่จะช่วยเลือดลมของท่านนะครับให้เป็นปกติได้และเป็นสมุนไพรบำรุงเลือดสำหรับสตรีได้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาพูดเรื่องของสตรีเกี่ยวกับประจำเดือนมาไม่ปกติทำให้ปกติได้ด้วยสมุนไพรสันพร้าหอมนะครับ สมุนไพรสันพร้าหอมเนี่ยวันนี้เป็นการนำเสนอของโจฮักนะสารคามหรือนะครับช่องนี้นะครับ ลุงโจสมุนไพรกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะท่านผู้ชมก็คือถ้าหากท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับการนำเสนอของสมุนไพรสันพร้าหอมนะครับสมุนไพรสันพร้าหอมเรามาพูดกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับถ้าหากท่านใดนะครับที่เป็นไข้หวัด ไข้หวัดแดดไข้หวัดฝนไข้กาฬหรือไข้ทุกชนิดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นสมุนไพรแก้กระหายแก้ร้อนในได้ด้วยและเป็นสมุนไพรในการแก้ไข้หวัดไข้หวัดก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสนั่นแหละท่านผู้ชมเข้ามาสู่ร่างกายของคนเรา เราจะใช้สมุนไพรสันพร้าหอมในการต้มดื่ม หรือแม้แต่นะครับกินดิบๆเอาไปกินกับลาบกับก้อยนะครับเดี๋ยวโจก็จะมาชิม เป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ซ่าๆนิดนึงนะครับหอมชื่นใจ และเป็นสมุนไพรที่หลายๆคนผมว่าหลายๆคนคงอยากจะได้นะครับสำหรับสมุนไพรสันพร้าหอม ก็ดูอีกมุมหนึ่งแล้วกันท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ก็อยู่ข้างๆนะครับมันคือผมปลูกเป็นแปลงนะครับแล้วที่นี้ก็จะมีสมุนไพรอื่นๆนะครับมามุงเพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ทนแดดทนฝนจริงๆท่านผู้ชมสำหรับสมุนไพรชนิดนี้ในการปักชำเนี่ยก็สามารถเอาไปเด็ด เด็ดแล้วก็ไปปลูกได้เลยเด็ดประมาณเนี้ยกิ่งอย่างเงี้ยนะครับ กิ่งเงี้ยเด็ดแล้วก็ไปเสียบเลยนะครับติดได้ง่ายท่านผู้ชมสมุนไพรสันพร้าหอมเนี่ยก็เป็นสมุนไพรทางเลือก อีกอย่างหนึ่งในการทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะครับและเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองของเราได้ดีถ้าหากเราไม่สบาย เพราะฉะนั้นนะครับ ในการแก้หวัดแก้ไข้แก้ไวรัสต่างๆ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ก็คือสมุนไพรสันพร้าหอมเนี่ยก็เป็นสมุนไพรทางเลือก ในการที่เราจะมาแก้หวัดโรคหวัดนะครับ ถ้าเราได้กินคือจริงๆแล้วนะครับ ในการแปรรูปเนี่ยก็สามารถเอาไป บดเป็นผงนะครับทำเป็นชาชงดื่มก็ได้ ในการเอาไป เดี๋ยวผมก็อาจจะในอนาคตเนี่ยผมจะทำเป็นชาชงดื่มนะครับ ในการที่ทำให้เลือดลมไหลเวียนดี และก็เพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองนี่แหละท่านผู้ชม และเป็นสมุนไพรในการบำรุงหัวใจบำรุงกำลังฟิตเปรี้ยเปรี้ย แต่หัวข้อฟิตเปรี้ยบำรุงกำลังเนี่ย ลุงโจสมุนไพรก็อาจจะยังไม่พูดถึงลงรายละเอียดนะครับ แต่วันนี้ในการเอาไปต้ม เพื่อแก้หวัด เพราะเป็นสมุนไพร ยาหอมเขียวนะท่านผู้ชม เพราะว่าเขามีกลิ่นที่หอม โอ้หอม พอเด็ดใบอย่างเงี้ยมาแล้ว หอมเลยแหละครับ หอมจริงๆ และนี่ถ้าทำเป็นชาชงดื่มโอ้โหผมว่านะทิ้งลงใส่น้ำร้อนนะแล้วก็กินตอนเช้าแบบ บำรุงเลือดของเราได้ดีมากบำรุงกำลังอีกต่างหากฟิตเปรี้ย นะครับ และก็เป็นสมุนไพรที่ทำให้เลือดลมเลือดกระจาย ไหลเวียนดีว่างั้นเถอะนะเป็นภาษาบ้านเราง่ายๆท่านผู้ชม สมุนไพรสันพร้าหอมนะครับ เป็นสมุนไพรทางเลือก แก้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลแก้ร้อนในกระหายน้ำและเป็นสมุนไพรบำรุงเลือดบำรุงหัวใจ เพิ่มเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ดีจริงๆสิบอกให้เลยแหละครับ สันพร้าหอม